สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับก็ต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนะครับนิวพาโชคนะครับแล้วก็นิว พารวยแฟนเพจนะครับผมวันนี้ก็จะมาตามแนวทางของแม่หน่วยนะครับงวดที่แล้วแม่หน่วยก็ได้แปดห้าตรงๆนะครับผม นะครับแล้วเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของแม่หน่วยนะครับผมว่าจะเป็นแนวทางเลขความฝันนะครับหรือว่าเป็นเลขสูตรนะครับ แนวทางประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปลุ้นรับชมรับฟังพร้อมกันนะครับแม่หน่วยฝันแม่นนะครับก็เข้ามาสามงวดสี่งวดติดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ ไปครับไปรับชมรับฟังแนวทางพร้อมกันนะครับ
เล่าหั่นละไปเล่นกับอืมอันหมู่ เขาไปแล้วว่าอั่นแล้วพากันเว้าแห้งไรเด้อพระตาเลี้ยงแล้วพระท่านได้หนีดิแล้วพระท่านได้ไปเกิดไปคานดิจังน้อยเล่าสิมาเฮียนเล่าดินี่เว้าว่าท่านได้พอจบคำเตียงกับผ้าห่มเล่าติ่งหยุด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 อยู่ เตียงกับผ้าห่มนั่นนั่นนั่นเรามาแล้วเรามาแล้วสนอกว่าแต่ว่าเป็นบ้านเลขที่ของไอ้เจ้านั่นหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
อื
บ้านเลขที่เล่านั่น
ม อันที่อันนี้งวดที่แล้วที่แม่ได้แปดห้าใช่ไหมครับอืม
งวดที่แล้ว จ้าจ้าบัดนี้ บัดว่า เลขตัวนี้มันดับ
อ๋อเป็นเลขดับ
แม่ก็เลยบ่มัก
อ๋อ
ก็เลยบ่มักก็เลยว่าเอาหลายนะ
ค่ะแม่ก็เลยได้
อืม
จ้ะก็ได้ได้น้อยก็ว่าเลขตัวนี้
น้อยๆบ่ค่ะ อืม
อันงดงดก้อนนั่นเขาดับอยู่หั่นนะ
อืม
<laughs> ก็เลยเสียอันตัวนั้นนะ ตอนนี้ก็ก็เลยไปบอกผู้อื่นเพิ่นก็ได้ได้หลายก็ ก็ได้หลายๆก็ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ซื้อปั๊บลงเอาปั๊บแล้วนะเพิ่นขายหวยอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
เพิ่นนั่นอยู่แล้วนะเพิ่นเป็นเจ้าอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้
น้อยๆนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับแม่
กละเอาไปปิดก๊อกน้ำให้แม่ได้ได้บ่
บอกเพิ่นถูกหลายบ่ค่ะแม่
บอกเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นผู้เดียว เพิ่นถือได้อันเพิ่นถือกัน สิบตัว
ได้หมื่นหนึ่ง
เป็นหมื่นหนึ่งบอก
อ๋อได้หมื่น
อื
ผู้เดียวเด้
หนึ่ง
ม
เพราะว่านางตะอยู่นี่ก็บ่ได้ไปใส่ก็เพิ่นมาก หาก็เลยบอกเพิ่นตัวนี้ล่ะ ตัวเดียว
แปด
ลางเพิ่น
แปดแปดห้าตัวเดียวเลยบ่ค่ะแม่
เปลี่ยนหาตัวเดียวไม่ได้กลับยาก
ป๊
เราซื้
โอ
าด
อยิ่งแปด้หาแล้วเพิ่นก็เลขออกแล้วก็โทรมาปรับเลยล่ะโทรมารายงานเลยล่ะเออแล้วโทรมา
อืม
โอ้ยปองน่ะโอ้แน่นอนแต่ว่า
รายงานเลยปองนี่โทรมารายงานเลยเนี่ย นี่สิไปตัวเฮ็ดหยัง
เออ
สิไปตัวเฮ็ดหยังยัดหวังซื้อเลยเลขลางนั่นตัวเดียวเขาสั่งมาแปดหาตัวเดียวนี่
ดวงเนาะ แล้วก็ได้เจ้า
ว่าแค่นี้ วันนี้กับเจ้าของฝันเห็นเนี่ยประตูเหลียงประตูเหลียงแล้วตายแล้วละ
ครับ
ว่าอย่ามาเด่นเฮียนเล่าเซี่ยวเฮียนเล่าไหลแล้วว่าถ้าได้ไปใส่ดีดีจักหน่อยเล่าสิมาดินี่สันดอกว่า
ครับ
ว่าท่านโดนเถียงกับผ้าห่มติงหยุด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 หุ่นเรามาแล้วเรามาแล้วสันดอกว่าเฮ้ยมันออกมาออกหนีจากเฮียนเล่า ย่านเล่าแล้วนะประตู
<laughs>
ในความฝันน่ะ
เหลียงเออในคำฝันมันแต่ว่ามันเป็นบ้านเลขที่เรามันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
อืมครับ
ค่ะ
นั่นละเท่านั้นละ แต่ว่าเมื่อคืนว่านนี่ว่ามันเมื่อคืนนี่นี่เมื่อคืนนะว่านนี่คือพอแล้วบ้านนี่
ครับ
ฝันบ้านประตูเตี้ย
ครับ
เตี้ยอ้วนนั่นยัดสิ้นงัวให้เต็มถุงหูหิวเท่านั้นละเท่านั้นละเจ้ารู้มันบ่แม่นตัวเลขดินั่นละ
อืมครับ เนื้องัวฝันว่าได้เนื้อ
แต่ว่าบ้านเลขที่เล่านั่นอันสองห้าสาม
สองห้าสาม
อืม
เออเท่านั้นล่ะ
เอาบ้านเลขที่ก็ได้เนาะค่ะแม่
ว่า จ้ะ
อืมสองห้าสาม
นั่นนั่นล่ะ แต่ว่าเนื้องัวนี่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นเลขเป็นเบอร์วะ
ครับเขาว่าฝันว่าได้เนื้อนี่ก็จะได้โชคใช่ไหมแม่
ก็บ่รู้ล่ะล่ะ
อืมครับ
นั่นล่ะ
สองห้าสามเนาะค่ะแม่
กับบ้านเลขที่เราสองห้าสาม
ฝันดีเนาะ
ครับ งวดที่แล้วนี่แม่แม่ได้ไหมครับแปดห้านี่หรือว่าบอกบอกแต่เขาอย่างเดียว
ได้สอง
อ๋อได้สองหมื่น
ได้สองพัน
อ๋อได้สองหมื่น
ว่าเลขมันดับ
ว่าเลขมันดับบ่ติ
ก็ได้กันไว้ซื่อๆบอกตั้งแต่อันผู้อันผู้อีเจ้านี่เจ้าได้หลายก็เจ้าของ
ค่ะ
อืมแม่ว่าเป็นเด็กดับแม่ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อ
บอกโอ้เขาได้ซื้อตัวเตียเขาว่าเขาดับอยู่เด้
อืมครับมันดับเรามันไม่ดับกองฉลากนะแม่
แต่ว่ากองสลากมันไม่มีเลขดับนะ
<laughs> ครับไม่มีครับ
จะ ดับเรากองสลากไม่มีเลขดับหลับแล้ววันนี้ว่าหลับแล้วหลับแล้วว่าเลขดับบ่มีดอกบัดนี้
ดับเฮา
ครับ
ดับแล้วแค่นั้นล่ะฝันเวลาฝันว่าเอาเจ้านี่ยัดเอาซีนงัวซีนเนื้องัวให้เต็มถุงมันจะแดงจะบายพุ่นแล้ว
ครับ
เนื้องัวน่ะ
อืม
ครับใครใครแม่ที่เอาเนื้องัวมาให้แม่ครับ
ตอนนั้นล่ะ อันร้านขายของที่เสียกน่ะเฮียนแม่อ้วนปะเตี้ยน่ะ
ค่ะ
รู้จักว่าเฮียนแม่อ้วนปะเตี้ยน่ะ
ทะทะเบียน
เดี๋ยวเด้อ
เตี้ยอ้วนน่ะ
บ้านเพิ่น
เดี๋ยวอ้วนประตูตุ้ยประตูเตี้ย
เออ มันตัวเตี้ยนั่นไหม
สี่แยกวันทุนน่ะ
เสียเสียสี่แยกนี่น่ะเนี่ยกลุ่มในบ้านกลุ่มกลางร้าน
เออร้านค้า
ร้านขายของร้านค้าน่ะ
ร้านค้าที่อยู่
ค่ะ
ร้านขายกับข้าว
ซ้ายมือไหมเวลาเราไปอยู่ซ้ายมือ
เอ่ยถึงเขาบ่เอ่ยถึงเป็นทะเบียนบ้านเพิ่นบ่ค่ะสองห้าสาม
อ๋อ
บ้านเลขที่เพิ่น
สองพันสาม
บ้านเลขที่เนาะค่ะ
บ้านเลขที่สองร้อยห้าสิบสามเคย
อืม
ถ้าก่อนมันออกหาสามนั่นอันเคยฝันเกี่ยวเพิ่นเยอะก็ก็แม่ก็สลับเอาในหันละ
อืมครับ
อืมค่ะ
มันมันออกหาสามนั่นนะมันออกสี่หาสามนั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้น
แม่มักบ่ค่ะสองห้าสาม
ก็มันก็บ่ใครงามปานใดนะเลขแต่ว่าก็งามอยู่ดอกว่าเลขตัว
ห้าสามนะแม่เนาะ
หาสาม
สองห้าสาม
คือว่าถูกเก้าหนึ่งก็ได้อยู่แม่นบ่
เก้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งก็ได้เก้าหนึ่งได้ได้เจ็ดพัน
อืม
งวดที่แล้วนั่นโค้งสุดท้ายนั่นน่ะว่าฝันว่าเด็กน้อยหยอกกันกับผู้เฒ่าก็ยังว่าอยู่เอ็กเพิ่นเอ็กมินเพิ่นคือบ่มาสนอกว่า
อืมอันนี้ ก่อนหน้า อืม
ค่ะ
จ้า
เสียดายไม่ได้มาตามแนวทางแม่เนาะงวดที่ออกเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดใช่ไหมแม่
เออบ่มามาตั้งแต่บอกตะตองวดว่าศูนย์สี่ศูนย์ห้านั่นมันเป็นไปออกเลขลาวมือเดียวกันกับเลขไทยออกนั่นล่ะ
อื
มันไปออกเลขลาวก่อน
มครับ
มันออกเลขลาวศูนย์ศูนย์สี่
ครับ
คันว่าออกเลขลาวมันมันมาออกเลขไทยศูนย์เก้าเจ็ด
สองศูนย์สี่
ครับ
กับเลขล่างเก้าหนึ่ง
ครับ
ก็ได้ได้น้ำยาปอมมันเจ็ดโต เท่านั้นน่ะซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าน่ะ
อืม ครับ ครับ เก้าหนึ่งก็ได้ แล้วก็งวดถัดมาแปดห้าแม่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้แต่ว่ามันเป็นเลขที่ไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบเพราะ
ครับ
อืม
ว่ามันเป็นเลขที่ว่าเลขดับ
อือฮึ
<chuckles>
ก็จะว่าดับบ่ก็ดับของเขาติ
แม่
ดับ ดับไม่อยู่นะทีนี้
ถูกมาแล้วจักงวดคะแม่
ดับบ่อยู่
ฮะ
ถูกมาแล้วจักงวดค่ะ
ก็ถือมาตั้งแต่แบบอันเนี้ยก็เก้าศูนย์
พุ่นน่ะมันถูก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์แล้วก็อันงวดเก้าหนึ่งแล้วก็งวดนี้ก็ได้หน่อย
ค่ะ อืม
อืมสาม
ๆเท่านั้นล่ะ
สามสี่
งวด
งวดติดแล้ว
สาม
เท่านั้นล่ะ
เนาะค่ะแม่
งวดนะครับ เลขเลขแม่นี่จะเป็นความฝันอย่างเดียวใช่ไหมครับ
จ้า
อืม เป็นความฝันอย่างเดียวครับสำหรับแนวทางของแม่
นั่นล่ะ เอาเบอร์โทรมาเลยนะเดี๋ยวสิเวลาฝันนี่สิคันมันบ่ยากคันยากซ่าหยังสิโทรไปบอกเอง
มาแล้วเอาเอาไว้แล้ว เออนั่นน่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสิมาตามโค้งสุดท้ายแม่อีกเนาะค่ะ
อืมครับ
อืมคันว่าตามก็ว่าตามเด้อคันยาม
ยายถ่า
บอกสิ
<chuckles>
เร็วเด้
อย่าให้ท่าบ่แม่
ว่าฝันเลยสินั่นเด้อเพิ่นน่ะสิบ่ได้เลขโค้งสุดท้ายเด้
ค่ะ
เออมาอยู่ตัวเนาะบ่หันเนาะมาบ่พอเนาะ
ครับ
เออ แม่น มาบ่พ้อแม่แม่
เออมาอยู่
อืม
มาตอนไหนตอนโค้ง
ปิดบ้าน
ไอ้
สุดท้ายบ่
มา
ค่ะ
เออเขามา
ทีมใหญ่เลยบ่พอ
ที่แม่มาอยู่เด้
สิ
เออ
เจ้าไปไส
แม่ปิดบ้าน
ฮะ
เพิ่นมาอยู่เด้เจ้าปิดบ้านว่าซั่น
มื้อนั้น
แม่ไม่ว่างหรือเปล่า
เออมาอยู่บ่พอ
บ่บ่ว่า สงสัยไปธุระธุระ
เออ
ไปธุระกับลูก
ย้านแม่น ย้านแม่นอยู่
ดีบ่ดีไปเรียนนำลูกไผ่ลูกชายที่ใดผู้ใดนั่นน่ะ
ค่ะมาประมาณช่วงเย็น
เออย้านแม่นอยู่
ๆ นี่ล่ะจ้ะแม่
อืม
เดี๋ยวนั่นน่ะ
แต่ว่าแม่ไปโทษ
คันมาน่ะได้ว่าสั่นก็โทรมาบอกล่วงหน้าก่อนเด้อ
อืม
เอาจั่งซี้ซะเอาเบอร์โทรไปซะ
อืม ครับ
ค่ะ
คันสิมาสิมาเบิดให้เฮาสิได้รู้จักเฮาสิได้อยู่บ้าน
มา มาทีมใหญ่อยู่มื้อนั้นแต่บ่พ้อแม่
จ้า เอาเบอร์โทรเอาเบอร์โทรแม่ไปซะเวลาสิมา
ครับ
เขียนแม่เจ้าก็เขียนอยู่เลย
เฮาแม่สิได้นั่งท่านั่นเนาะ
ครับ
อืม
แม่สิได้ท่าแม่สิได้รอแม่สิบ่ได้ถ้าเจียมาบ่พอกันเฮามันสิฟ้าวนะ
แม่นอยู่ มีฟ้าว
มันสิฟ้าวเกิดได้ตัวดีมาเฮามันสิฟ้าว
อืม ครับ ครับ
นี่ล่ะฝันแล้วนี่ฝันว่าเลยแล้วแต่ว่าเอาบ้านเลขที่เพิ่นไปก่อน
จ้ะ
อืม ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาไปเสี่ยงก่อนนะแม่นะ
เอาไปเสี่ยงก่อน
ครับ ถ้าฝันยังไงเดี๋ยวจะมาตามแนวทางของแม่อีกทีนะครับผม
อืมสาธุเข้าอีกเด้องวดนี้เบิ่งเด้อแต่เบิ่งโค้งสุดท้ายหลังวันศีลไปนี่ล่ะนี่ล่ะ
<chuckles> ครับ
อืม
หลังวันศีลไปนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณแม่
ค่ะ
นวยหลาย ๆ ค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับ นะครับวันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่นวยนะครับ ผมต่องวดไว้ก่อนนะครับ แนวทางประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็ความฝันฮะนะครับ เลขของแม่จะเป็นเลขแนวทางความฝันนะครับ เข้ามา สามสี่ งวดติดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ แนวทางความฝันก็ได้มาแล้วนะครับ ผมเป็นบ้านเลขที่นะครับ ผมงวดที่แล้วก็แม่ได้ แปดห้า ตรงๆนะครับ เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ แนวทางต่องวด สองห้าสาม นะครับ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ